Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกัน หลังจากที่มียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติมาเที่ยวชมไชน่าทาวน์เยาวราช และได้ถ่ายทำคลิปเอาไว้ ซึ่งไชน่าทาวน์เยาวราชเป็นที่รู้จักกันในฐานะย่านชุมชนชาวจีนที่เก่าแก่ที่สุดและใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไม่ใช่เพียงสถานที่ที่น่าไปเที่ยวเฉพาะวันตรุษจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นย่านท่องเที่ยวที่ต้องไปเยือนเมื่อมากรุงเทพมหานครอีกด้วย จุดที่น่าสนใจก็คือไชน่าทาวน์เยาวราชมักจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอตลอดเวลา นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ไชน่าทาวน์เยาวราชเป็นย่านที่คุ้มค่าที่ต้องไปเยือนสักครั้ง โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกกันเลย ฉันอยู่ที่นั่นกับครอบครัวเมื่อสองปีที่แล้ว เรามาจากฮ่องกงและพวกเขาอยากไปไชน่าทาวน์เพื่อทานอาหารข้างถนน มันเยี่ยมมาก ตอนนั้นคนแน่นมาก เราต้องรอโต๊ะนานกว่าหนึ่งชั่วโมง แต่มันก็คุ้มค่ามากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นนักกินที่ชอบประจนภัย และเคยลองกินแมงป่องทอดมาแล้วครั้งหนึ่งในประเทศไทย และจะไม่กินมันอีกแล้ว นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันพบว่ามันน่าขยะแขยง กินแล้วติดฟันมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันรักประเทศไทย เพราะความซื่อสัตย์และความจริงใจของพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า โอ้ my god อาหารน่าทึ่งมากๆ เห็นแบบนี้แล้วฉันอยากจะไปเดินชิมอาหารแต่ละร้าน ดูแล้วเหมือนจะเพลิดเพลินมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าถ้าฉันอยู่ที่ตลาดนั้น ฉันจะลองผลไม้เมืองร้อนที่แปลกใหม่อย่างแน่นอน เห็นผลไม้แล้วหัวใจมันร้องว้าว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอาหารข้างทางเป็นอาหารที่ดีที่สุดหลังจากเที่ยวกลางคืนในเมืองไทย ฉันมักจะฝากท้องด้วยอาหารข้างทางเสมอ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเห็นแบบนี้แล้วมันทำให้ฉันนึกถึงเมืองไทย เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง อาหารการกินมากมายมีให้เลือกสรร อีกทั้งผู้คนก็ยังเรียบง่ายดูเป็นมิตร คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าหากคุณต้องการลิ้มลองอาหารอันน่าทึ่งในไชน่าทาวน์ คุณต้องไปที่นั่นเวลาประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม รับรองว่าคุณจะอึ้งกับอาหารที่มันละลานตา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันยังคงคิดถึงประเทศไทยมากๆ หวังว่าพวกเขาจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลดลงกว่านี้ ฉันจะกลับไปเยือนที่นี่อีกครั้ง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยมีอาหารริมทางที่อร่อยที่สุดในโลก มันดีกว่าประเทศอื่นๆในโลกด้วยซ้ำ และฉันก็หาเหตุผลไม่ได้จริงๆ รู้แค่ว่าที่นี่คือแหล่งรวมอาหารที่ดีที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันควรมาย่านไชน่าทาวน์ในช่วงเวลาไหนดี และฉันอยากจะรู้ว่าร้านค้าส่วนใหญ่เขาจะเปิดทำการเวลาไหนกันบ้าง คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าฉันอยากจะแนะนำให้คุณมาในช่วงเวลาบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดทุกครั้งที่ฉันเดินทางมาที่นี่ ฉันมักจะเลือกเวลานี้เสมอ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันคิดถึงสถานที่แห่งนี้ ประเทศและอาหารพวกเขาราคาถูกแต่อร่อยมาก อาหารเอเชียน่าจะดีที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าโอ้ฉันอยากจะไปลองอาหาร ดูแต่ละอย่างแล้วสีสันจัดจ้านน่ากินมาก โดยเฉพาะกุ้งตัวใหญ่มากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไม่เพียงแต่ชุมชนชาวจีนในไชน่าทาวน์เท่านั้น แต่ยังมีชุมชนอินเดียขนาดใหญ่ในถนนพาหุรัต พาหุรัตคุณสามารถเดินประมาณ ยี่สิบ นาทีจากไชน่าทาวน์ไปยังถนนพาหุรัต สำหรับสตรีทฟู้ดสไตล์ไทยอินเดีย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันอยากไปเมืองไทยเดินเที่ยวรอบไชน่าทาวน์จัง แต่ต้องรอเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ถึงจะว่างไปได้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า ที เค Food เป็นอาหารทะเลร้านแรกของฉันในไชน่าทาวน์ที่คุณสามารถเข้าไปนั่งข้างในร้านอาหารชั้นสองพร้อมเครื่องปรับอากาศดีมากๆเลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าคุณควรกินปอเปี๊ยะกับน้ำจิ้มมันสุดยอดมากนะ คุณต้องลองถึงจะรู้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าแมงป่องเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันกินในประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่า ดื่มเบียร์บนถนนข้าวสารเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยอาการเมาค้างอย่างหนัก ฉันยังคงจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้ ฉันลองเอาแมงป่องเข้าในปากของฉัน โอ้ มันแย่มากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอาหารริมทางในประเทศไทยคือสวรรค์มาก ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงได้มีเอกลักษณ์ และเป็นที่รู้จักไปทั่ว และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันกินแมงป่อง คนไทยเชื่อว่ากินแมงป่องทำให้มีพลังเรื่องบนเตียงมาก ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน สำหรับใครที่อยากจะชมคลิปดังกล่าวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิป และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ